ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Yodlamai กันอีกแล้วนะครับก่อนที่เรา จะไปรับชมคลิปกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วที่สำคัญเพื่อนก็อย่าลืมไปกด กระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นเสริม อินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมด5ตัวนะครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายทรูมูฟนะครับตัวแรกนะครับให้เพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน89สี่เหลี่ยมตัวนี้ก็จะเป็น อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกใช้งานได้30วันถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็ ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับตัวที่2นะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่ายทรูมูฟตัวที่2ให้เพื่อนๆกดดอกจัน878ดอกจัน95สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกใช้งานได้30วันถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับตัวที่3นะครับให้เพื่อนกดดอกจัน935ดอกจัน66สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกใช้งานได้30วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวที่4กันนะครับให้เพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน55สี่เหลี่ยมตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิก ใช้งานได้30วันถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอ ไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวที่5กันนะครับตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับให้เพื่อนกดดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่5จิกใช้งานได้5วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับอาจจะมีทางตัวได้แล้วก็ ไม่ได้เลยนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ